เป็นต้มยำกุ้งที่ได้กินกุ้งจริงๆอ่ะ
ก็คือดีสำหรับคนที่เป็นกุ้ง lover อย่างพี่
อ่ะ
เข้มข้น เข้มข้นจนต้องลองอื้อหือ
อุ๊ยอันนี้เป็นข้าวผัดปูนะคะ ให้ดูก็คือปูแน่นๆนะคะแม่ มันชอบมากเลยอ่ะ ก็คือเราก็คือปูเต็มปากเต็มคำนะคะ คือไม่คิดว่าสั่งโต๊ะจีน เดลิเวอรี่มานี่แล้วมันยังจะเหมือนกินโต๊ะจีนอยู่จริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ปัง Hundred รีวิววันนี้นะคะ เราจะพามารีวิวโต๊ะจีนเดลิเวอรี่เขาชื่อร้านว่าอะไรคะ
นครปฐมแคทเทอริ่งค่ะใช
เขามีตั้งแต่เซ่ตเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าที่เราสั่งมาตรงนี้ก็เป็นเซตที่เหมาะสมกับฐานะเรามากที่สุด
ใช่
เซตราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะมีข้าวผัดปูปลากระพงนึ่งมะนาว ต้มยำรวมมิตรแล้วก็เป็ดย่างไฟแดงเซตออเดอร์ก็จะเป็นเซตติ่มซำมาให้แล้วก็ทีเด็ดสุดๆเลยนะคะ
รวมมิตร ย่างไฟแดงติ ติ่มซำใช่ค่ะแล้วก็
เขามี
ก็คือ
หูฉลามมาให้ด้วย แล้วก็เขาก็จะมีของหวานเป็นอันนี้ข้าวเหนียวโพแปะกวยนะคะ ก็มาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
คนอย่างพี่ให้ทายซิว่าพี่จะกินอะไร
พี่กินทุกอย่าง
<laughs> น้องจอย อ่ะโอเคเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยนั่นก็คือหูฉลามน้ำแดงค่ะคุณ
ใช่
ถ้าเป็นโต๊ะจีนเขาก็จะเสิร์ฟโดยการแบบว่าใส่หูฉลามกับเนื้อปูมาให้เลยในนี้
มาให้เลย
แต่ว่าอันเนี้ยพอเป็นแพ็คที่เป็น Delivery ค่ะ เขาก็จะแยกมาให้ เนื้อหูฉลามก็คือ
ใหญ่มาก
มาเป็นพูนถ้วยเลยคุณผู้ชมค่ะ เขาจะใส่แยกมาให้นะคะ เพราะถ้าใส่รวมลงไปก็คือน้องจะละลาย
จะอยากทำอะไรให้ดูจะอยากทำอย่างเงี้ย
ให้เห็นความเด้งดึงของน้อง
ดูดิ
คือมันเด้งจริงๆ
คือ ดูดิคือเนื้อเขาเด้งมากอ่ะเฮ้ยอันนี้เขาก็จะมีแบบพวกเห็ดมาให้ด้วย
ใช่ ไม่ใช่ว่ามีน้ำอย่างเดียวเขาจะบอกว่าน้ำมันหอมมากเลยนะคุณผู้ชม หูฉลามปลาค่ะ
ปูสักนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
อืมมันดีมากเลยอ่ะหูฉลามมันกรุบ มันมันกรุบอ่ะตัวน้ำซุปอ่ะมันเป็นแบบเหมือนตุ๋นเหมือนมีเครื่องแกงมีอะไรมาเรียบร้อยใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่ได้ฉุนเครื่องขนาดนั้นอะแล้วมันทำให้เราแบบกินได้ง่ายอย่างถัดไป
อืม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  อย่างถัดไปนะคะฮาเก๋ากุ้ง
ฮะเก๋ากุ้งอ่ะ
ใช่ ก็คือนะคะแป้งก็คือบางมาก แล้วก็เป็นฮะเก๋ากุ้งที่แบบเรารู้สึกได้ถึงกุ้งจริงๆ ไม่ได้ว่ามีแป้งผสมเยอะหรือใดๆทั้งสิ้น ก็คือดีสำหรับ คนที่เป็นกุ้ง lover อย่างพี่
อ่ะ
ความเปรี้ยวของชิคโชว์อะค่ะ ก็คือดี
และเมนูถัดไปก็คือเป็นเป็ดย่างไฟแดงค่ะ
ว้าว ก็คือทำไมพี่กลืนน้ำลาย <laughs> พี่แอบ
ความเป็ดนะแม
ความเป็ดแล้วก็ความฉ่ำ
่ ความเป็ดนะคะมา
ไงคะ กรุบ
หนัง
อุ๊ย
ไม่หรอวะ
นั่นคือเสียงหนังเหรอ
ไม่เป็นเสียงแบบเอ็นข้างในที่มันมีความกรุบนิดนึง
อ๋อโอเค อืม
มันไม่แห้งเลยเนาะ
ใช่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 
เนื้อยังมีความแบบฉ่ำข้างในนิดนึงแล้วพอแบบเหมือนราดน้ำเข้าไปมันก็ยิ่งฉ่ำใช่ปะแล้วก็อยากจะบอกนะทุกคนว่าที่เขาให้มาคือมันไม่ได้แบบแค่สองแผ่นเข้าใจปะแบบปกติจะมีสองแพรใช่ปะคือเขาให้มาเหมือนแบบเต็มตัวเลยอะข้างล่างมีน่องด้วยนะคะคือถ้าเขาตั้งหัวมาให้ได้อะเขาตั้งมาแล้วอะแล้วคือหนังคือมาเต็มทุกแบบ
ใช่ ทุกชิ้น
อืมไม่มีการตัดตัดเก็บไปอะก็คือ
เรียกว่าทุกชิ้น ไม่มีไม่มีไม่มี
จะเต็มมากๆต้มยำ
ต่อไปก็จะต้องเป็นนี่เลยค่ะต้มยำรวมมิตรที่มีกุ้งมีปลาแล้วคือกุ้งอะค่ะไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆนะคะนี่ค่ะ กุ้งและปลาชิ้นโตๆบ้าบอคุณ
เขาให้มาใหญ่มากแล้วคือตรงนี้เครื่องแน่นมากเลยนะ
คือไม่ใช่ว่าต้มยำน้ำโจ่งอะคุณ
<laughs> อะไรคือน้ำโจงอะ
เรียกง่ายๆศัพท์ใหม่อีกแล้วใช่ไหม
อะไรคือน้ำโจง
น้ำโจ่งก็คือแบบว่าน้ำมันเยอะเกินเนื้อค่ะน้องจอย
อืม
อืมเข้มข้นเข้มข้นจนต้องลองอื้อหือ
คือมันเป็นน้ำใสที่เข้มข้นอะใช่ปะ
ใช่ใช่
กุ้งเขาชิ้นใหญ่มากเลยอะคือใหญ่มากนะอันนี้คือแบบแค่ด้านบนเพราะมันจะมีตัวต่รงหางอีกนิดนึง
ใช
อืมเป็นต้มยำกุ้งที่ได้กินกุ้งจริงๆอะ
อ่าอ่าอ่า
กุ้งมีความแบบคือไม่คาวเลยอะคือกลิ่นข้างในคือสดแต่คือมันชิ้นใหญ่มากดูดิ
แก้มตุ๋ย
อยู่ที่แก้มตรงเนี้ย
นี่ดูสิ
กิน
ดูปลาสิขอคำใหญ่เลยละกันเนาะเราจะได้แบบว่าเนื้อปลาเน้นๆอืมดี
จัดไป จัดไป เมนูถัดไปปลากระพงนึ่งมะนาวอุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอะ
นึ่งมะนาวค่ะ พอกลิ่นนี้มาก็คือมีความรู้สึกว่าเหมือนนั่งโต๊ะจีนอยู่จริงๆเลย
เป็นอะไรน้ำลายมันขึ้นมา
<laughs> น้ำลายมันแบบ
พอได้กลิ่นแบบเปรี้ยวๆแล้ว
ใช
น้ำลาย่มันขึ้นอ่ะพี่ตักชิมมาอืม
จะบอกว่าเนื้อปลาค่ะไม่ได้มีกลิ่นคาวเลยนะ
แล้วก็คือหนังปลาไม่ไม่แห้งด้วยหนังหนังปลาเหมือนแบบเพิ่งเพิ่งนึ่งออกมานึก
ใช่
get feel ปะ
ใช่ใช่ใช่
คือปกติถ้าเรานึ่งปลาทิ้งไว้นานๆปุ๊บปลามันจะมีความแบบเหนียวแล้วก็แห้งใช่ไหมคะแต่วันนี้ก็คือยังมีความฉ่ำเหมือนแบบเพิ่งออกจากเตาอ่ะคือไม่คิดว่าสั่งโต๊ะจีน
ใช่ใช่ใช่
เดลิเวอรี่มานี่แล้วมันยังจะเหมือนกินโต๊ะจีนอยู่จริงๆเมนูถัดไปที่เขาจะมาเสิร์ฟคืออะไรคะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะต่อไปก็ข้าวผัดค่ะ
อุ้ยอันนี้เป็นข้าวผัดปูนะคะให้ดูก็คือปูแน่นๆนะคะแม่
ใช่ค่ะ
จอยชอบมากเลยอ่ะการกินข้าวผัดที่ดีคืออะไรปะการกินข้าวผัดที่ไม่แฉะแล้วก็ไม่ร่วน
ใช่
คือข้าวมันนุ่มอ่ะ
แล้วก็ไม่แห้งจนรู้สึกว่าข้าวแข็งอ่ะ
อืมดีก็คือแล้วก็คือปูเต็มปากเต็มคำนะคะ
อร่อย
ต่อมานี้เป็นเซต หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะซึ่งเมนูที่ต่างไปจากเซต หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยจากหูฉลามเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นกระเพาะปลานะคะแล้วก็จากเป็ดย่างก็จะมาเป็น
กับข้าวปลา ใช่ค่ะ ก็เป็นเป็ดยัดไส้เกาลัดแทนค่ะแล้วก็
แล้วก็เปลี่ยนจากต้มยำรวมมิตรนะคะเป็นต้มแซ่บซี่โครงหมูค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบซี่โครงหมู
ก็คือซี่โครงมาทั้งตัวหมูได้เลยมั้งคะเนี่ย ไงคะ
อุ้ยสีน้ำเขาเหมือนดูเหมือนจะเหมือนกันนะแต่คือมันเป็นแบบมีความเป็นต้มแซ่บแล้วก็เผ็ดร้อนในในในคอนิดนึงปะ
ใช่ใช่
อ่ะ อ่ะปังก็คืออันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกหมูนะที่เขาจะให้มาแทนต่อไปอันนี้ข้างในจะยัดไส้เป็นอะไรนะ
เป็นไส้เกาลัดค่ะที่ว่าเป็นเกาลัด
เฮ้ยตอนแรกจะนึกว่ามันแบบจะตัดยากเว้ยทุกคน
คิดว่าน้องจะเหนียวใช่ไหมคะน้องจอยซึ่ง่เขาผ่านการตุ๋นมาแล้วอย่างดี
ใช นึกว่าเนื้อจะเหนียวแต่คือเนื้อเขาเปื่อยมากเลยอะแล้วคือแบบตัดง่ายมาดูดิตัดได้เลย พี่หนู love อ่ะข้างในเป็นเม็ดเกาลัดแบบนี้
นุ่มไหมคะ
อืมเขาตุ๋นมาอย่างดีเลยอะคือเขาทำมาดีมากอะคือเนื้อเขาแบบนุ่มแล้วหนังก็คือดีอะ
ก็คือเนื้อไม่เหนียวเหมือนเป็ดธรรมดาทั่วไปที่เรากิน
ไม่เหนียว
เป็ดก็คือดีแล้วก็เม็ดเกาลัดก็คือดี
ต่อไปอีกหนึ่งเมนูที่แบบแตกต่างกันออกไปจากเซต หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะเป็นกระเพาะปลาตัวนี้นะคะเขาจะให้มาเป็นกระเพาะปลาแบบนี้เลยดูดิคือให้ดูก่อนไซส์คือใหญ่มากเครื่องแน่นมากดูดิเขามีไข่มาด้วยนะไข่แบบ
ถ้วยใหญ่มาก ใช่ค่ะไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาคือแบบเนื้อเต็มมากทุกคน โหกระเพาะปลาฉ่ำมากฉ่ำนุ่มดี
พี่ต้องลองบ้างละ
ลอง texture มันดีมากเลยพี่
อ่ะพี่ขอลอง
อืม
อืม ฉ่ำจริงค่ะปกติเราเชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินกระเพาะปลาอยู่แล้วแหละแล้วอันเนี้ยคือเขามีความเข้มข้นแล้วก็ตัวกระเพาะปลามันฉ่ำแต่ว่ายังมี texture ให้เราพอได้เคี้ยวอยู่บ้าง
อันนี้ก็เป็นเซต หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเริ่มมาอย่างแรกอันนี้ก็คือ
สี่สีไส้มังกรแล้วก็ห้อยจอค่ะ
แล้วก็ เห็ดหอมตุ๋นเครื่องยาจีนแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ปลากระพงแล้วแต่จะเป็น
ใช่ค่ะอันนี้เป็นปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ค่ะแล้วก็จากข้าวผัดก็จะกลายเป็นผัดหมี่ฮ่องกงแล้วก็
แล้วก็อันนี้ถัดมาก็
อีกหนึ่งอันที่จอยแบบตั้งตารอมากๆ
ว้าวใช่ไหม
ใช่
ก็คือยำหมูเส้นทอดกรอบค่ะน้องจอย
ยำอ่ะเขาแยกมาให้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวหมูทอดกรอบตัวนี้
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็ตัวน้ำยำแล้วก็ตัวเครื่องต่างๆค่ะ เฮ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหล อุ้ยดูน่ากินมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอชิมก่อนละกันนะคะน้องจอย
จัดไปค่ะพี่
หมูโดนน้ำยำแล้วอ่ะมันก็ยังมีความกรอบอยู่นะคะก็คือดีแล้วก็น้ำยำก็คือเด็ดอ่ะแบบว่า
อืม น้ำยำเขาแบบเปรี้ยว
ใช่เปรี้ยวเผ็ดรสชาติมันยังไปคู่กันอย่างนี้นะไม่ได้ว่ามีรสชาติใดรสชาติหนึ่งโดดจนรู้สึกปรี๊ดอ่ะ
อืม ไปเราไปชิมเมนูถัดไปกันเลยก็คือผัดหมี่ฮ่องกง
ฮ่องกง
อืมตอนแรกคิดว่าจะจืดรสชาติมีความแบบกลมกล่อมแล้วก็มีความหวานมีความเค็มนิดนึง
แล้วก็ตัวเส้นตอนแรกคิดว่าเส้นจะแบบเหนียว
เหนียวอืม
อันนี้คือมีความพอดีของเส้นที่แบบเคี้ยวไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราจะได้รับรสชาติในระหว่างที่เราเคี้ยวมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พอกินเข้าไปปุ๊บก็คือได้รสชาติของแบบผัดหมี่ฮ่องกงจริงๆอ่ะเมนูถัดไปก็คือเป็นปลาทับทิมนึ่งมะนาวซึ่งแบบว่าก็เป็นน้ำมะนาวเดียวกันเลยที่แบบใช้กันแต่เปลี่ยนจากปลาตัวกระปลากระพงเป็นปลาทับทิมเท่านั้นเองแล้วก็ตัวเมนูออเดอร์วันนี้นะคะเป็น
ทับทิมแทน สีสี
สีสี
และห้อยจ้อ
และอีกหนึ่งอย่างที่เขามีเพิ่มขึ้นมาของเซตนี้นะคะก็จะเป็นเห็ดหอมตุ๋นเครื่องยาจีนนะคะแต่ข้างในคือเป็นซี่โครงหมูเว้ยทุกคนตัวเนื้อหมูก็คือเป็นซี่โครงแบบเห็นชัดๆอะแม่ อ่ะ ก็จะเป็นน้ำใสๆกินง่ายๆรสชาติแบบเข้มข้นรสชาติดีรสชาติใช้ได้ อันนี้เป็นเซตเริ่มต้นของเขานะคะก็คือราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ออเดิร์ฟก็คือมีไข่เยี่ยวม้า มีจ้อ หมูกรอบ หมูแผ่น แล้วก็มีขนมจีบ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ต่อไปอันนี้นะคะเป็นขาหมูทอดกรอบสามรสนะคะเขาก็จะมีน้ำยำแยกมาให้ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดแฮมกระเพาะปลาแล้วก็เห็ดหอมตุ๋นเครื่องยาจีนค่ะก็เดี๋ยวเรามาชิมขาหมูกันตัวน้ำอันนี้เขาแบบมีความแบบเนี้ยดูดิ
มีความหนืด
โอ้โห หนังมีความกรอบด้วยความที่เป็นขาหมูอะก็จะนุ่มข้างล่างค่ะ
เนื้อนุ่ม แล้วก็หนังกรอบ
นิดนึงอืม
หืม ก็คือกรอบจริง
มันไม่ได้กรอบแบบกรุบเนื้อแต่ว่าแบบด้วยความข้างล่างมันเป็นขาหมูอ่ะก็จะมีความเหนียวมีความนุ่มแล้วก็มีความกรึบของชั้นไขมันเขาอ่ะ
กรุบขนาดนั้น อืม อยากจะบอกว่า
อืม
ตัวเนื้อ อันเนี้ยคือแบบนุ่มมาก คือรักเลย แบบว่าหนังกรอบแล้วก็เนื้อนุ่มไม่ได้แห้งจนแข็งแล้วเรารู้สึกว่ามันเคี้ยวยากอะค่ะ
ส่วนเมนูอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนกันกับเซตก่อนหน้านี้คล้ายๆกัน อันนี้เป็นเซตเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับใครที่อยากแบบทานโต๊ะจีน ซึ่งสำหรับใครนะคะที่แบบอยู่บ้านแล้วก็อยากทานอาหารเป็นครอบครัวแล้วก็นึกอยากทานโต๊ะจีนขึ้นมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีงานบวชงานแต่งให้เราไปแบบกินโต๊ะจีนแล้วอ่ะเราก็อ่ะสั่งเซตแบบเนี้ยมาทานที่บ้านได้
ไม่ใช่ไม่ได้มีอะ
สั่งแต่เช้าจะว่ากินได้เย็นๆเลยเพราะว่าเขาให้มาเยอะมากจริงๆ
ใช่ค่ะ นอกจากที่เราจะสั่งไปทานในครอบครัวแล้วนะคะ
ครับผม
เรายังสามารถที่จะสั่งไปถวายพระได้ด้วยเป็นเซตแบบนี้ได้เลย
อืม ก็คือช่วงนี้ด้วยความที่ล็อกดาวน์อ่ะเขาไม่ให้ออกเดินทางไปไหนอยู่แล้ว การเลือกจะไปทำบุญอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคก็สามารถสั่งเซตของร้านนี้นะคะเพื่อไปแบบถวายพระได้สำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดตามได้ช่องทางเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เลยนะคะร้านนครปฐมแคทเทอริ่งค่ะสำหรับวันนี้
ก็ยังเป็นเรื่อง
Hundred รีวิวก็ขอตัวลาไปก่อน อี พี หน้าเราจะมารีวิวอะไรนั้นต้องฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ